สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องของการดูหรือว่าการค้นหาผู้ร่วมธุรกิจและลูกค้านะคะ โดยข้อมูลเหล่านี้จะสามารถเข้าไปดูได้ที่เมนูค่ะ คลิกไปที่คำว่ารายงานนะคะ และคลิกที่คำว่าค้นหาผู้ร่วมธุรกิจหรือลูกค้าค่ะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ หน้าตาของการค้นหาผู้ร่วมธุรกิจหรือลูกค้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีชื่อนะคะ ประเภทบัญชี ลำดับสายงานนะคะ ระดับนะคะ ตั้งแต่ต่ำสุดไปจนถึงสูงสุดค่ะ แล้วก็การค้นหาสูงสุด แล้วก็ตัวนี้เป็นเลือก เทมเพลตนะคะ เลือกรายงานที่ต้องการบันทึกหรือว่าลบไว้นะคะ เรามาดูกันทีละขั้นตอนค่ะ ตรงนี้นะคะ ประเภทบัญชี เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการดูผู้ร่วมธุรกิจ หรือต้องการดูเป็นแบบลูกค้าประจำนะคะ หรือว่าสามารถดูทั้งหมดเลย ก็สามารถเลือกที่นี่ได้นะคะ ในกรณีนี้เราเลือกตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ประเภทลำดับสายงาน เราต้องการดูเป็นแบบสปอนเซอร์ หรือต้องการดูแบบ binary นะคะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ เลือกลำดับชั้นนะคะ จาก 0 ไปจนถึง 1 หรือตำแหน่งที่เรามีนะคะ สมมติว่าไปดูที่ 3 นะคะ แล้วเราก็กดไปที่คำว่าการค้นหาขั้นสูงค่ะ ในกรณีที่เราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือละเอียดมากยิ่งขึ้น เช่น เราอาจจะรู้ชื่อของบางคนนะคะ หรือว่านามสกุลของบางคน หรืออาจจะค้นหาจากที่อยู่จากตลาดนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ออสเตรเลียนะคะ ไปจนถึง United States หรือว่าสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ เลือกที่อยู่นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลลงไป ในด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลทางธุรกิจค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการดูเนี่ย เราก็สามารถลบได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเก็บเอาไว้เนี่ย ก็ไม่ต้องกดลบนะคะ เราต้องการดูว่าวันเกิดนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าคนที่เกิดช่วงระหว่างวันนี้ไปจนถึงช่วงของเดือนมีนานี้นะคะ สิ้นสุดของเดือนมีนา ก็ดูว่าจะเลือกเป็นประเภทสปอนเซอร์ทั้งหมดไหม อาจจะตอบใช่หรือไม่ใช่นะคะ หรืออาจจะดูทั้งหมดเลยก็ได้ ดูคนที่ active ไหมนะคะ หรือว่าดูข้อมูลในวันที่ลงทะเบียน เราก็เลือกประเภทนะคะว่าในช่วงของวันนี้นะคะ จนไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาเนี่ย เรามีคนที่ลงทะเบียนเนี่ยเท่าไหร่นะคะเป็นการสปอนเซอร์ของเราไหม Active อยู่หรือเปล่านะคะ สามารถดูตรงนี้ได้ หรืออาจจะดูทั้งหมดก็ได้เพื่อที่จะมองเห็นว่าใครบ้างที่ไม่ Active เราจะได้ช่วยองค์กรของเรา เลื่อนต่อมาค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลนะคะคำสั่งซื้อล่าสุดช่วงวันที่ Auto Ship สำเร็จแล้วนะคะ วันที่ Auto Ship ไม่สำเร็จ ช่วงวันที่ Auto Ship ถูกยกเลิกนะคะระยะเวลาของ PV ตำแหน่งที่มีการจ่ายนะคะตำแหน่งที่มีการจ่ายตลอดชีวิต ก็จะสามารถเลือกได้นะคะว่าเลือกตำแหน่งนั้นๆ ไปจนถึงตำแหน่งที่เราต้องการดูค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นตัวกรองโปรแกรมของ Fast Forward นะคะ เราสามารถดูได้เช่นเดียวกันค่ะว่าทีมงานของเราหรือตัวเรานั้นน่ะมีคนที่ทำ Fast Forward ไหมนะคะ Active Fast Forward อยู่หรือเปล่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ มีคุณสมบัติไหมณตอนนั้นนะคะ อาจจะดูว่าใช่ แล้วก็เลือกช่วงวันที่ทำ Fast Forward สำเร็จค่ะ เราอาจจะดูในช่วงเดือนของเดือนนี้นะคะ ไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ ดูว่าใครที่ยังคงทำอยู่ หลังจากนั้นค่ะ กดที่คำว่าแสดงรายงานนะคะ เลื่อนลงมาที่ข้างล่างนะคะ ถ้ามีข้อมูลเนี่ยก็จะมีรายชื่อของผู้คนนะคะ ตรงแถบสีน้ำเงินนี้จะแสดงให้รู้ว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นอะไรนะคะ ชื่อผู้ร่วมธุรกิจ ชื่อนามสกุล ชื่อธุรกิจของเขานะคะ หรือชื่อที่ใช้ ประเภทบัญชีของเขา ตำแหน่ง อีเมล วันเกิด วันที่สั่งซื้อ วันที่ต่ออายุ ก็จะมีข้อมูลเหล่านี้ให้เราตรวจสอบดูได้ แล้วเราก็สามารถกดตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ Excel นะคะ ทีนี้ค่ะ ในส่วนของคอลัมน์ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าต้องการคอลัมน์อะไรบ้าง อาจจะไม่ต้องการทั้งหมดนะคะ คลิกไปที่คำว่าเลือกหัวข้อคอลัมน์ค่ะ เราจะเห็นว่าหัวข้อคอลัมน์นี้มีเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ ระยะเวลาข้างซ้ายข้างขวา ยอดคงค้าง วันที่สั่งซื้อ วันที่ลงทะเบียนนะคะ อยู่เมืองอะไรรัฐอะไรนะคะ ตรงนี้เราสามารถเคลื่อนย้ายข้อมูลของเราได้นะคะ สมมติว่าข้อมูลที่เราไม่ต้องการดูเนี่ย เราต้องการย้าย เราสามารถคลิกนะคะ เราสามารถคลิกที่ตรงนี้นะคะ กดเลือก แล้วก็กดที่คำว่าย้ายค่ะ ในตรงนี้นะคะ หัวข้อคอลัมน์ที่เราเห็นเนี่ยก็จะมี ID นะคะ ชื่อนามสกุล ชื่อธุรกิจ ชื่อที่ใช้ ถ้าเราไม่อยากรู้ข้อมูลตรงนี้ก็คลิกนะคะ แล้วก็ย้ายค่ะ ต่อไปเป็นประเภทบัญชีนะคะ ตำแหน่งตลอดชีวิต ตำแหน่งที่ได้รับการจ่าย แล้วก็ระยะเวลานะคะ ก็คือคะแนนที่เราทำในปัจจุบันนี้นะคะ ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา ถ้าเราไม่อยากทราบเนี่ย เราก็คลิกไปที่ทั้ง 3 อันนะคะ แล้วก็กดย้าย แล้วก็มาดูว่าข้อมูลใดเนี่ยที่เราต้องการ อย่างเช่น ตัวนี้ PV ปัจจุบันของเขามีอยู่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขาอยู่ที่ตลาดอะไรนะคะ มีผลรวมข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ข้อมูลที่จำเป็นที่เรารู้สึกว่า เราจะดูว่าองค์กรของเราเติบโตไหม ก็เลือกเสร็จแล้วกดคำว่าย้ายค่ะ ทั้งหมดนี้จะอยู่ทางเลือกหัวข้อคอลัมน์นะคะ แล้วคลิกที่ตรงนี้ค่ะ บันทึกเป็นค่าเริ่มต้น แล้วก็กดบันทึกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นข้อมูลที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นะคะ ปรากฏอยู่บนหัวข้อคอลัมน์แถบสีน้ำเงินนี้มีอะไรบ้าง มีหมายเลขผู้ร่วมธุรกิจนะคะ มีชื่อนามสกุล มีประเภทบัญชี มีตำแหน่งตลอดธุรกิจนะคะ ตำแหน่งที่ได้รับการจ่าย ตลาดอะไร ผลรวมคะแนนข้างซ้าย ข้างขวามีเท่าไหร่นะคะ เราสามารถจำกัดหัวข้อหรือคอลัมน์ในการดูได้ค่ะ เพื่อที่มันจะไม่เยอะเกินไป แล้วรายงานของเราเนี่ยให้มันแคบลงได้นะคะ และนี่คือวิธีการดูและก็การใช้การค้นหาผู้ร่วมธุรกิจและก็ลูกค้าค่ะ